ไปครับไปครับแมสซี่ขึ้นหน้าไปแล้วครับแมสซี่ขึ้นหน้าครับส่งให้แมสซี่ไปแล้วครับไปแล้วครับแมสซี่ไหลครับแมสซี่ไหลแมสซี่ไหลโอ้โห โดนสกัดไว้ก่อน ไปฮะแล้วส่งให้แมสซี่ครับส่งให้แมสซี่อือหือส่งไม่ได้ฮะ อืมหลุดแล้วบอลได้ได้แล้วส่งให้แมสซี่ ยิงนี่ ไปเลยครับแมสซี่แตะหลบซ้ายหลบขวาหลบหน้า
เฮีย
มีอะไรน้อง
เฮียยังไม่ได้กินข้าวใช่ปะ
ยังอะดิทำไมมีอะไร
ไม่มีไร เดี๋ยวรอกินของอะไรแล้วกัน
ฮะ ของอร่อยของอร่อยอะไร ช่างเถอะมาครับแมสซี่หลุดอย่างนี้ไปฮะอืมนิดเดียวฮะแมสซี่ฮะ
เอาอะไรอะน้อง
ใช่เอาอะไรอะลูก
มาเอาเตาอะแม่
อืม
แม่เต้นต่อ เฮ้ยเดี๋ยวแม่แล้วน้องเอาเตาไปทำอะไรอะ
เออเอาเตามาทำอะไรอะ
แล้วเราจะทำอะไรดีนะ อ๋อรู้แล้ว
อย่าบอกนะแม่ว่าน้องจะไปทำอาหารอะ
โห ยกเตาไปขนาดนั้นอะก็น่าจะทำอาหารแหละไม่อย่างนั้นอะจะยกไปทำอะไร
แล้วน้องจะทำอะไรอะแม่
แล้วแม่จะรู้ปะล่ะ
เคยเห็นในคอมเมนต์เขาบอกว่าให้ทำไข่เจียวเต้าหู้เหม็น ของถนัดเราเลยไข่เจียว
มาแล้วนั่นไง
แล้วเอาเต้าหู้เหม็นมาทำอะไรอะ
เออนั่นดิเอามาทำอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขนอะไรไปนั่นอะเยอะแยะไปหมดเลย
อืม น้องเอาไปทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้กิน ไปแล้ว
อะไรเข้าสิงเนี่ยวันเนี้ย
นั่นดิปกติเห็นเป็นแต่พ่อค้าทำไมวันนี้อยากเป็นพ่อครัวเนี่ย
ไข่เจียวเต้าหู้เหม็นลุย สวยแฮะ อุ้ยไม่ได้ตอกไข่นานไม่ได้เรื่องเลยเรา เอาเปลือกไข่ออก นี่แหละแฉว เรียบร้อยไข่เจียวเต้าหู้เหม็นของเรา
ไปแล้วครับไปแล้วครับจะได้บอลไหม
หยุดเล่นก่อนเนี่ย
บอลหลุดไหม โอ้ยน้องอย่าบังดิ โอ้ยน้องจะมาบังเฮียทำไมเนี่ย อะไรน่ะ กิน
ไข่เจียวเต้าหู้เหม็นของน้องไง
อย่าบอกนะ วันเนี้ย คือของอร่อยที่บอกอะ
ใช่และเฮียเป็นคนที่โชคดีที่สุดเพราะว่าเฮียได้ลองชิมคนแรก
ฮ่า เฮียว่า ไม่ได้โชคดีและโชคร้ายมากกว่า
อืมเฮียเฮียชิมก่อนแล้วเฮียจะติดใจ อ่ะชิม
ก็ได้
ชิมแล้วพูดมาตรงๆเลยว่าฝีมือน้องอ่ะเป็นยังไง
โหน้องเต้าหงเต้าหู้ไม่คิดจะหั่นหน่อยเหรอมาไม่ชิ้นเลยเนี่ย
อ้าวมันจะได้เต็มปากเต็มคำไง
อ่าเต็มปากเต็มคำเดี๋ยวเฮียชิมให้อุตส่าห์ทำมาแล้วนี่ อืม
เป็นไงเฮียอร่อยไหม
อืม อร่อยนะน้องอืมอร่อย
เห็นไหมน้องอะว่าแล้วว่ามันต้องอร่อยเอามานี่น้องอะจะเอาไปให้แม่ชิม
อ้าวกำลังอร่อยเลยไปแล้ว
เลิกโยกก็ได้แล้ว เสร็จแล้วไข่เจียวเต้าหู้เหม็นของเรา
เนี่ยเหรอที่หายไปทำมา
คืออะไรกัน บอกแล้วว่าของอร่อยอ่ะ มันไม่ได้มองกันที่หน้าตา
แล้วนี่ไม่คิดที่จะหั่นเต้าหู้เหม็นมั่งเลยเหรอ
อืม
อืม แม่ มันต้องเป็นแบบนี้แหละ ถึงจะได้เต็มปากเต็มคำอืมไม่ต้องพูดกันเยอะ ชิมซะ
อืม แล้วใครจะเริ่มก่อนอะ
แม่ก่อนเลย
น้ำขิงก่อนเลย
แม่ดีกว่า
แม่เป็นแม่ ต้องเสียสละให้ลูก
อุ้ยไม่เป็นไรแม่เอาเลย
กินเถอะน้ำขิง
แม่
หยุดเกี่ยงกันได้แล้ว
เอาเลย
จะกินก่อนกินหลังอ่ะ มันก็ต้องกินเหมือนกัน
อืม อ่ะ น้ำขิง แม่จัดให้แล้ว
โอ้โห มัดมือชกชัด
อ่ะ กินเลยกินเลย อืม ฮะแม่เหรอ อืม อืม
เป็นไงอ่ะ อึ้ง อึ้งเป็นไก่ตาแตกเลยดิ
ๆเหมือนกินไข่เจียวรสหม่าล่า
อืม ใช่ ไม่ได้แย่นะ
เห็นไหมของอร่อยอ่ะ บอกแล้วอย่ามองที่หน้าตา น้องอ่ะยังไม่ได้ลองชิมเลย ไหน ขอลองชิมหน่อย อืมฝีมือเราก็อร่อยเหมือนกันฮะ
แม่หนูว่าบ้านเราอ่ะไม่ได้มีแค่พี่ชิวกับชีต้าแหละที่อยากเป็นเชฟอ่ะ สงสัยจะเพิ่มอีกคนละ
อืม แม่ก็ว่างั้นอ่ะ
อืม อยากกินอะไรบอกน้องมาเลย เดี๋ยวน้องจัดให้
อืม
เดี๋ยวเจ๊อยากกินอะไรเจ๊จะบอกแล้วกัน
อ่าน้ำขิง กินอันนี้ไปก่อนแล้วกัน แต่พูดถึงอ่ะ มันก็อร่อยนะ
อืม
ทุกคนอยากให้น้องลองทำเมนูอะไร คอมเมนต์มาบอกกันนะครับ เดี๋ยวน้องอ่ะจะลองฝึกทำดู